อันนี้ก็จะเป็น dress patchwork ของที่ร้าน ความสนุกมันอยู่ที่ว่าเขาจะเลือกเซตผ้าเช็ดหน้าผืนไหน แล้วก็ออกมาทำก็แบบหน้าตาไม่เหมือนกัน character ออกมาไม่เหมือนกัน คือหมุนก็คือแบบเป็นนางหมุนโรยตัวที่สวยงาม ชื่อฟ้าใหม่นะคะ เป็นเจ้าของแบรนด์ Pound For Long ค่ะ เป็นแบรนด์เสื้อผ้านะคะ ที่อยากจะลด textile waste fashion waste ค่ะ คือเราอะอยากทำเสื้อผ้ามานานแล้ว พอเรามารู้ว่าอุตสาหกรรมแฟชั่นน่ะมันส่งผลเสียกับสิ่งแวดล้อมกับผู้คนกับสัตว์ ก็เลยคิดว่าถ้าเราอยากจะสร้างแบรนด์เสื้อผ้าขึ้นมา มันควรที่จะต้องสร้างผลเสียน้อยที่สุด หรือสร้างคุณค่าให้มันได้มากที่สุด ก็เลยเกิดเป็นแบรนด์นี้ขึ้นมา ถ้าถามว่า craftsmanship ที่เราทำมันคืออะไรเนาะ เริ่มจาก upcycling เนี่ยแหละด้วยการเทคนิค patchwork ก็คือเอาผ้ามือสองเนี่ยมาแบบปะติดปะต่อกันเนาะแล้วก็ทำออกมาเป็นชุดใหม่ ตอนนี้เราก็จะมี custom patchwork เนาะแล้วก็จะมีเสื้อผ้าที่ตั้งใจจะดีไซน์ให้คนนะใส่ได้ง่ายมากขึ้น อันนี้ชื่อว่าอองตวน เป็นเสื้อมือสองเอามาต่อกับแขนที่ทำจากผ้าห่มมือสอง อันนี้จะเป็นตัวที่คนสั่งเยอะก็คือจะเป็นแขนพองแล้วก็ detail ผ้าต่อต่างๆ ก็ใส่ได้สองด้านเลย จะใส่เป็นแบบคอกลมก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นผูกโบอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็อาจจะแบบแกะโบออกใส่เป็นแบบเปิดอกก็ได้ ตัว patchwork อะก็จะมีหลายแบบ ใส่เดี่ยวก็ใส่ได้หน้าหลังเหมือนกัน ของใหม่ที่มาก็คือเป็นเสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่ทำจากผ้า deadstock อย่างชุดผ้าต่อเงี้ยเราจะเป็นคนแบบดีไซน์พวกผ้าสีที่จะเอามาใช้อะไรเงี้ยก็จะให้แม่ไปทำต่อแม่จะเป็นคนประกอบร่างทุกอย่างเป็นช่างแม่เป็นแบบนางเย็บ
คือพอเวลาเราทำเย็บไปอย่างเงี้ย มันก็เหมือนเราก็เรียนรู้ไปกับมันแต่ละแบบว่าเฮ้ยมันจะออกมายังไง คนที่ใส่แล้วแบบเออมันสวยเขาชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็ ดีใจ
คือเราชอบอย่างหนึ่งคือแม่เป็นคนละเอียดมากๆ เราทำงาน craft มันต้องใช้หัวใจใช้ความละเมียดละไมอ่ะเราก็อยากเป็นคนทำงาน craft ที่เป็นแบบนั้นนะคือทำของดีๆทำของจากใจของเราแล้วคนใส่เขาสามารถรับรู้ได้ว่าของชิ้นนี้มันมีคนให้คุณค่ากับมัน แล้วเขาก็อยากจะรักษามันต่อๆไป การทำ patchwork แล้วเราทำเป็นแค่ตัวเดียวชิ้นเดียว มันทำให้ของชิ้นนั้นมันพิเศษสำหรับคนคนนั้น มันมีแค่ชิ้นเดียวแล้วก็มันทำมาด้วยความแบบ ละเอียดอ่อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย